ครับ
อ่ะพี่ครับงั้นให้พี่พูดเลยในมุมของพี่ก่อนเลยครับ
แป๊บนึงนะคะแป๊บนึง
เหตุการณ์
เรียบร้อยนะ
เอาคำถามอยากอยากรู้เหตุผลในการจัดแถลงเรียกแถลงข่าววันนี้นะคะเราความร้อนใจอะไรถึงได้แบบเอออยากชี้แจงเลยนะอะไร
อ่ะรอเลย
คือจริงๆก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่มาตรงนี้ก่อนนะครับผมคือจริงๆคือความรู้สึกไม่สบายใจมากกว่าครับผมกับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย แล้วก็จริงๆได้ได้ได้รับรู้ข้อมูลต่างๆมาจากพี่ๆทางทีมงานด้วยครับผมก็รู้สึกว่าแบบเอออยากมาชี้แจงเองมากกว่าว่าจริงๆแล้วแบบเออเราเราเป็น เราเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขา ในรูปแบบใดอะไรยังไงครับ
ส่วนที่พี่เข้าไปเกี่ยวข้องมียังไงบ้างครับ
คือจริงๆตอนนั้นนะครับคือพูดก่อนเลยว่าจริงๆที่รับงาน งานนี้นะครับผมเป็นพรีเซนเตอร์ตัว Product Boom ชื่อว่า Boom ไอ ซี นะครับเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมบำรุงสายตานะครับผมของบริษัท The Icon ตั้งแต่พฤษภา ปี หกห้า ใช่ครับตั้งแต่พฤษภาปีหกห้าประมาณปีครึ่งที่แล้วครับผมแล้วก็
สัญญากี่ปีคะสัญญา
สัญญามันกี่ปีพี่ตอนนั้นที่
สัญญาหนึ่งปีครับขอโทษทีนะครับ
ในเงื่อนไข
ตื่นเต้น
ในในเงื่อนเออในการ
ในในเงื่อนไขสัญญาเขาให้เราทำอะไรบ้างคะ
ในเงื่อนไขสัญญาใช่ไหมครับผมคือจริงๆในการทำงานทั้งหมดเลยนะครับหนึ่งปีที่ผ่านมา ก็คือพีทำงานกับเขาสามวันก็คือมีการถ่ายภาพนิ่งครับมีการ ออกรายการ พี พี เอ็กซ์ กันแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคืออีเวนต์เปิดตัว Product ครับ
แล้วอย่างอื่นมีอีกไหมแบบอีเวนท์ที่แบบจะต้องไปจอยกับเขากับคุณพอกับอะไรแบบนี้
อีกที่
ไม่มีเลยครับ อันนี้คือถูกระบุไว้ในสัญญาทั้งหมดอยู่แล้วครับแล้วก็ ตัวพีเองพีก็ทำหน้าที่ present คือทำหน้าที่นำเสนอโปรโมทตัวผลิตภัณฑ์ตัว Boom ไอ ซี อย่างเดียวครับผมอย่างเดียวเลยครับ
อย่างเดียว
เหตุผลที่ตัดสินใจรับงานนี้ณตอนนั้นคืออะไรคะ
คือณตอนนั้นนะครับผมเป็นตอนที่พีเพิ่ง ออกจากบริษัทเก่าด้วยแล้วก็ได้เริ่มทำบริษัทใหม่ของตัวเองแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ตัวนี้ติดต่อมาคือตัวเราเองตัวทีมงานแบบทีมงานเองก็ได้เช็คทั้งหมดแล้วว่าจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์นี้ได้ผ่านการรับรองจาก หน่วยงานรัฐแล้วก็จริงๆตัวผลิตภัณฑ์ได้ผ่านอย.แล้วแล้วเราก็ได้เช็คถึงตัวบริษัทเองด้วยว่าจริงๆแล้วบริษัท ได้มีการทุนจดทะเบียนเท่าไหร่ข้อมูลบริษัทถูกต้องตามกฎหมายไหมคือเราก็เช็คตรงนั้นมาเรียบร้อยแล้วด้วยครับ
แสดงว่าณตอนนั้นเราก็
พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้พี่พีตกใจกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นไหมคะ
ตกใจครับตกใจอยู่แล้วครับตอนนี้พี่ก็ยังตกใจครับแล้วก็รู้สึกว่าแบบไม่สบายใจเลยจริงๆพี่พี่เลยอยากจะออกมาพูดวันนี้จริงๆ
อืม
แสดงว่าณตอนนั้นที่ตัดตัดสินใจรับงานเขาเรายังไม่ได้ทราบเบื้องหลังเขาเลยใช่ไหมคะว่าแบบ
เราไม่ได้ทราบการบริหารภายในของเขาว่าการทำงานของเขาเป็นยังไงอะไรยังไง
ครับผมคือตัวพีเองพี่ก็จะได้รับทราบข้อมูลของ Product
อย่างเดียว
อย่างเดียวเลยแล้วก็กิจกรรมภายในบริษัทกลไกกลยุทธ์ต่างๆอะไรอย่างนี้
การตลาดการขายการจัดการ
การตลาด ไม่รู้เลยครับ
พี่พี่ย้อนกลับไปตอนนั้นที่ ตอนที่วันแถลงข่าวค่ะเขามีระบุไหมคะว่าเราจะต้องพูดอะไรบ้างบนเวที มีต้องบอกขายอะไรยังไงไหมคะ
สคริปต์สคริปต์
มีครับมี
อ่า
มีมีระบุมาครับว่าจริงๆแล้วเราจะต้องทำอะไรบ้างหรือว่าเราจะต้องขายอะไรบ้างแต่ตัวพีเองพีก็จะขายแต่ตัว
อืม
Product ที่พีเป็นพรีเซนเตอร์เท่านั้นครับ
เออ
การการสคริปต์ของเขาอะค่ะมีอะไรที่พีพีอ่านแล้วขอปรับแก้บ้างไหมคือมันอาจจะมีข้อความที่เราไม่สบายใจในการที่จะ confirm สินค้าหรือตัวบริษัทเขา
ก็จะมีทีมงานนี่แหละครับผมเป็นการปรับแก้ให้ทั้งหมดแล้วคืออะไรที่มันเอ่ออวดอ้างสรรพคุณเกินจริงหรือจริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่พีต้องการจะ present เหมือนตัว Product เองพีก็จะตัดทิ้งทั้งหมดครับ
งั้นแสดงว่าสคริปต์ก่อนมาถึงพีนี้ทางทีมงานกรองให้เรียบร้อยแล้ว
กรองให้หมดแล้วครับ
พี่ขอถามได้ไหมว่าตัวตัวสัญญามันระบุว่าเราเป็นพรีเซนเตอร์มันจ่ายเงินจากไหน
สัญญา
เอ่อสัญญาระบุว่าเป็นพรีเซนเตอร์ใช่ไหมครับผมจ่ายเงินแบบไหนคือจะแบ่งจ่ายสองงวดครับ
อืม อืม
อ่า
คือเราได้เงินแค่สองงวดจากการที่เป็นพรีเซนเตอร์
อ๋อใช่ครับระบุในสัญญาชัดเจนเลย
ไม่ได้มีว่ายอดขายเท่าไหร่แล้วเราจะได้
อ่า
อ๋อไม่มีเลยครับจริงๆเป็นแค่สัญญาเป็นค่าจ้างเป็นค่าค่าแบบโฆษณาครับผมคือคือแบบโฆษณาในการโฆษณาสินค้าบูมไอซีครับ
อ่า
สัญญาระบุปีหนึ่ง
หนึ่งปีครับหมดไปเมื่อมิถุนายนปีหกเจ็ด
อ๋อ ก็คือตั้งแต่ปีหมดไปตั้งแต่ปีที่แล้ว
ใช่ครับ
พี่พี่รู้จักคุณพอไหมคะรู้จักดีแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อถ้ารู้จักเป็นการส่วนตัวไม่รู้จักนะครับผมเขาก็เป็นเหมือนเขาก็เป็นผู้ว่าจ้างพีให้มารับงานโฆษณาอันนี้พี่ก็รู้จักเขาในในการทำงานนี่แหละครับผมได้เจอเขาจริงๆก็อย่างที่บอกครับสามวันเลยในหนึ่งปีก็ได้เจอเขาแค่นั้นเลยครับ
อ่า
คือตอนที่เจอเขาเขามีการมาพูดคุยอะไรกับเราเป็นพิเศษมากกว่า ตัวพรี
ก็ผลิตภัณฑ์
การที่เราเป็นพรีเซนเตอร์เขาไหมอะ
เขาก็ไม่ค่อยพูดอะไรกับหนู
<laughs> จริงเหรอ
นอกนอกนอก
เขาไม่มีชักชวนไหมเขามีชักชวนไหม
เขามีชักชวนอะไร
เออชวน
มี
อย่างเงี้ยไหมให้ไป
ไหมเออ
ชักชวนไหม
ร่วม
ชวนเราไหมว่า
มีชักชวนแบบอื่นไหม
คือหนูอาจจะไม่น่าคบหรือเปล่า
เขามีชักชวนให้ไปร่วมหรืออะไรอย่างเงี้ยไหมครับ
คือ ไม่มีเลยครับคือ
ร่วมลงทุนหรือร่วมเป็นอย่างอื่นหรือ part อื่น part ผู้บริหารของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ไม่ไม่มีเลยครับอันนี้อันนี้คือส่วนตัวนะครับส่วนตัวคือไม่มีจริงๆแล้วก็เขาก็ไม่ค่อยคุยอะไรกับหนู
ชวนจะ
เนี่ยพอพอทราบเรื่องค่ะสิ่งที่เราร้อนใจที่สุดคือเรื่องอะไรเอ่ยเพราะว่า
แฟนๆมากกว่าครับจริงๆรู้สึกว่าแบบเราเราห่วงความรู้สึกของแฟนๆด้วยแล้วจริงๆเราเราเป็นห่วงผู้เสียหายทุกคนด้วยมากกว่าไม่ไม่อยากให้เอ่อ ทุกๆคน เข้าใจผิดแล้วก็อยากอยากจะมาชี้แจงให้ทุกคนทราบว่าจริงๆแล้วเออเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันคืออะไรในเคสของพี่นะครับ
เห็นว่าเรายินดีที่จะให้ความร่วมมือแต่ทางเจ้าหน้าที่ถ้าเกิดมีอะไรหลังจาก
ถ้าเกิด
ได้หมดเลยครับจริงๆยินดีให้ความร่วมมือทุกๆอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเอกสารทางการเงินตัวตัวสัญญาเองหรืออะไรทุกๆอย่างที่สามารถ
นี้
declare สิ่งนี้ได้หมดเลยครับ
คือตอนหนึ่งปีที่แล้วที่เรารับงานกับเขาค่ะ เราได้รับ feedback ไหมคะว่าเอ้ยผลิตภัณฑ์ที่เราเป็นพรีเซนเตอร์ตัวเนี้ยมันมีปัญหาอะไรหรืออะไรเงี้ยมีแฟนๆเข้ามา react กับเราไหม
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มีปัญหาอะไรหรือว่ามีใครมาเรียน
เออในในตอนเออตอนที่เราเป็นพรีเซนเตอร์อ่ะเขามีแบบเออ
หรือมีผู้เสียหายอะไรไหมมาร้องเรียนมาอะไรอย่างเงี้ยเราเคยเห็นได้เคยรับทราบบ้างไหม
หรือมีแบบ มีไหม
คือถ้าส่วนตัวนะครับผม
เออเออ
เอ่อไม่ถ้าส่วนตัวพี่ไม่ไม่รู้นะครับแบบไม่ไม่ไม่ได้รับทราบด้วย
เออ
ไม่ได้มี inbox หรือว่าอะไรมาส่วนตัวมาหาพีว่าเอ้ย
ใช่ไม่ได้ ใช่ก็ไม่ได้มีส่วนตัวมาหา
นุก
หรืออาจจะมีแล้วเราอาจจะไม่ได้เห็นเพราะว่าเราเราเองก็ไม่ได้ ไม่ได้อ่าน
อ่ะคือแปลว่าเรายังไม่ได้ไม่ได้มีรับสารในช่วงเวลานั้นอะว่าเอ้ยผลิตภัณฑ์ที่เราที่เราเป็นพรีเซนเตอร์อันเนี้ยตัวเนี้ยมันมีปัญหามีคนเสียหายคือตอนนั้นน่ะเราไม่ได้รับรู้เรื่องนี้
เป็นพรีเซนเตอร์
คือมันผ่านมาประมาณปีครึ่งแล้วด้วยพี่รู้สึกว่ามันไม่ไม่ไม่มีนะครับ คือถ้ามีทางทีมพี่ว่าถ้าอาจจะต้องแจ้งผ่านทางบริษัทไปทางบริษัทก็จะแจ้งพี่กลับมาอีกทีนะแต่ว่าเท่าเท่าที่พี่รู้นะครับ
อืม
ก็คือไม่ไม่ไม่มีครับ
ได้ได้คุยกับคุณทนายของตัว พี เอ็ม หรือยังว่าของเคสของเราอะค่ะมันจะมีผลกระทบอะไรไหมหรือเราต้องทำอะไรบ้างในแง่ของทางกฎหมายอะไรเงี้ย
คือพี่ว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่พี่ทำได้ตอนนี้คือให้ความร่วมมือกับทางกฎหมายเนี่ยนะครับผมถ้าอยากได้ข้อมูลหรือจริงๆอยากได้ information อะไรต่างๆ จากจากตัวพีเองพี่ก็สามารถให้ได้ครับผมแล้วก็ยินดีมากๆเลย
ตอนนี้ แปลว่าตอนนี้เรายังมีเอกสารตัวนั้นแหละที่เราทำสัญญากับเขาว่าในสัญญามันระบุอะไรบ้าง
มีครับมีเอกสารทั้งหมดนะครับ
ในการรับงานนะคะ หลังจากเนี้ยมันส่งผลกับเราไงบ้างการจะรับงานใครการจะร่วมงานใครการจะเป็นพรีเซนเตอร์อะไร
ก็ส่งผลยังไงบ้างจริงๆพี่ว่า ทุกๆครั้งที่พี่รับพรีเซนเตอร์นะครับอันนี้ในในส่วนตัวพี่นะครับพี่ก็จะเลือกสินค้าที่ตัวพี่เองรู้สึกว่า อย่างแรกคือเลยคือพี่ชอบแล้วก็พี่รู้สึกว่าพี่ พี่โอเคกับสินค้านั้นๆอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ไปเช็คตามระบบกฎหมายทั้งหมดที่พี่บอกเนี่ยนะครับผมว่าจดทะเบียนบริษัทยังไงบริษัทคุณจดโดยชอบธรรมไหมสินค้าคุณผ่านมาตรฐานอะไรบ้างแล้วถ้าสมมติตัวพี่โอเคแล้วมันตรงกับความชอบพี่ก็จะรับสิ่งสิ่งนั้นครับผมส่วนในเรื่องของ ความระมัดระวังพี่ว่ามันก็คงมากขึ้นแหละครับแล้วก็หลังจากนี้ก็คงจะมี policy ต่างๆในบริษัทที่เราก็คงจะรัดกุมสิ่งนี้ให้มันแน่นขึ้นครับผมแล้วก็เลือกรับงานที่ เอ่อเราอาจจะลงไปดู detail กับสิ่งนี้มากขึ้นด้วยครับ
ตอนที่มีการพูดคุยกันที่ไปออกคิวต่างๆกับเขาอะครับ ตอนฟังมันมีเอ๊ะหรือมันมีสงสัยอะไรยังไงบ้างไหมครับเกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์หรือว่าตัวโครงสร้างต่างๆของเขาอะ
คือทางตัวบริษัทเองอันนี้พีพีไม่ได้รับรู้อะไรเลยนะครับคือจริงๆแล้วตัวพีเองพี present สินค้าจริงๆแล้วก็อะไรที่ไม่ได้เกี่ยวกับตัว product จริงๆเราก็จะไม่เราก็จะไม่พูดถึงสิ่งนั้นแล้วก็เราจะไม่ present สิ่งนั้นเลยครับผมอันนี้คืออยู่ในข้อสัญญาตั้งแต่ต้นแล้วด้วยครับ
ตอนนั้นปรับแก้เยอะไหมครับที่บอกว่ามีการปรับแก้ข้อมูลอะไรต่างๆที่เราต้องพูดนะครับ
เอ่อสคริปต์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็ปรับแก้เยอะไหมก็ต้องถามผู้จัดการแป๊บนึงนะ
ส่วนใหญ่จะแก้เรื่องอะไรส่วนใหญ่จะแก้เรื่องอะไร
ส่วนใหญ่คือบีจะช่วยดูให้อยู่แล้ว
ใช่ใช่จริงๆที่เขาให้พูดคุณสมบัติของสินค้าคือตามตามงานวิจัยตามเอกสารหมดเลยไม่เราไม่ได้แก้ส่วนนั้นมันมีบ้างที่แบบให้อวย <laughs> ผู้บริหารหรืออะไรเราก็รู้สึกว่าเอออันนั้นเราเราขอพูดอยู่บนพื้นฐานความเป็นตัวน้องแล้วกันนะอะไรแค่นั้นค่ะ
อะไรอย่างนี้
พี่บี
ส่วนเรื่องส่วนส่วนเรื่องแบบชวนธุรกิจโครงสร้างอะไรใน part ของ พี พี ไม่เคยมี ไม่ไม่เคยมีการพูดพูดถึงสิ่งนี้เลยเราเลยไม่ต้องปรับแก้ไม่มีอยู่แล้วค่ะ
คืออ่าในในพรีเซนเตอร์หลาย ๆ คนของเขาอะค่ะ มันจะมีเรื่องของการที่ต้องมาโฆษณาขายของว่าผลิตภัณฑ์เราอ่ายอดขายเท่าไหร่
อ่าอะไรอย่างเงี้ย
อันเนี้ยในตอนนั้นอะสคริปต์มันมีไหมคะพี่
ไม่มีค่ะเพราะว่าอันนั้นเป็นวันเปิดตัวครั้งแรก
เป็นการเปิดตัวสินค้าครั้งแรก
ครั้งเดียวค่ะค่ะแล้วไม่เคยไปร่วมงานอะไรอีกเลยค่ะ
เดียว
เรื่อง โทษนะเรื่องที่เราไม่สบายใจที่น้องไม่สบายใจ ตอนนี้บิวกิ้นอยู่ต่างประเทศได้คุยกับบิวกิ้นบ้างไหมปรึกษาหารือ น้องได้ปรึกษาหารือกับบิวกิ้นไหมเพราะปกติแล้วเรามีปัญหาบิวกิ้นก็ให้คำแนะนำเราตลอดครั้งนี้เราปรึกษาไว้ก่อนตัดสินใจออกมาแถลงเนี่ย
ครับ เอ่อปรึกษาไหมจริงๆก็ก็มีทันทีคุย พี่อ่ะแป๊บนึงขอโทษ
เอ๊ะใจเย็น
เจอพี่เจอลูก
อ่ะครับ ครับก็ปรึกษานะครับแล้วก็จริงๆก็มีการคุยกันตลอดเขาก็เป็นห่วงนะครับแล้วก็ เราเราจะออกมาชี้แจงในนี้บิวกิ้นก็ก็ก็ได้คุยนะครับ
เขาให้คำแนะนำยังไงบ้างจนกระทั่งเราตัดสินใจออกมา
คือจริงๆเขาตามใจพี่นี่แหละครับเขารู้สึกคือพี่เองพี่รู้สึกพี่ไม่สบายใจมากกว่าแล้วพี่รู้สึกว่าแบบเออพี่อยากออกมาชี้แจงเรื่องนี้จริงๆเพราะว่า
ไว้ใจอ่า
พี่ พี่ก็ไม่สบายใจจริงๆพี่ไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกันครับบิวกิ้นเขาก็
เขาให้กำลังใจเรายังไงบ้าง
กำลังใจเหรอครับ เขาก็บอกสู้ๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วเราตอบว่า แล้วเราตอบว่า
ขอบคุณครับ
ตอนนี้ feedback อะไรยังไม่มีอะไรมา
ยังไม่มี feedback อะไรมาแรงๆมายังพีใช่ไหม
เออ feedback ไม่ดีถึงพีพีค่ะยังไม่มีใช่ไหมคะ
ก็ถามว่ามีไหมอาจอาจจะเป็นรวมๆมากกว่าครับผมแต่ถ้าตรงๆเลยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่มีอาจจะเป็นการพูดถึงแบบ เอ่อดาราศิลปินอะไรอย่างเงี้ยตามคอมเมนต์ต่างๆนะครับว่าแบบจริงๆแล้วแบบ จริงๆสิ่งที่พี่รู้สึกว่าพี่ไม่สบายใจจริงๆในในคอมเมนต์นะครับผมอันนี้ในฝั่งของพี่นะครับคือ การที่เขาพูดว่าแบบเหมือนดาราศิลปินคือตั้งใจเพื่อแบบ เอ่อ
ทำให้คนเชื่อถือ
ทำให้คนเชื่อถือหรือ
ซื้อซื้อตาม
หรือว่าตามอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆแบบทุกๆงานที่พี่ตั้งใจคือพี่ตั้งใจทำจริงๆแล้วก็ พี่ทำมันด้วยด้วยความรักของพี่จริงๆครับพี่ก็ไม่อยากให้ทุกคนแบบ
ในมุมของเราอะค่ะเอ่อในวันนี้มันมีผู้เสียหายออกมาค่อนข้างเยอะแล้วก็อย่างที่อย่างที่ทุกคนเห็นว่ามันจะมีแบบจากสถานการณ์ต่างๆในมุมของเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
มีผู้เสียหายค่อนข้างเยอะในมุมของเรารู้สึกไง
ใช่ใช่
เสียใจครับจริงๆพี่ว่าเหตุการณ์นี้คงไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นกับคนรอบตัวคนที่เรารักหรือใครก็ตามเลย พี่ก็รู้สึกว่าเออพี่พี่รู้สึกเสียใจกับ กับเหตุการณ์นี้จริงๆครับ
เราเมื่อกี้น้องบอกว่าเราทำงานด้วยความรัก นะฮะ พอทำงานด้วยความรักเนี่ยน้องคิดยังไงกับครั้งแรกพอติดต่อกับน้องมาสุดท้ายมันกลับเป็นเรื่องคนละเรื่องและการนี้มีทั้งผู้เสียหายและอาจจะมีผู้เสียชีวิตจากการกระทำครั้งนี้ หนูคิดยังไง
ขอใหม่ได้ไหม
หนูคิดยังไงกับเหตุการณ์หนูบอกหนูทำงานด้วยความรักใช่ไหมฮะแล้วคราวนี้พี่ถามหนูว่าหนูทำงานด้วยความรักเนี่ยหนูคิดยังไงกับการที่บอสเขาติดต่อหนูมาพอสุดท้ายเนี่ยปัจจุบันนี้มีทั้งผู้เสียหายจำนวนมากมูลค่าความเสียหายจำนวนมากและหรืออาจจะมีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ไปแล้ว
จากธุรกิจเขา
ครับ
จากธุรกิจเขา
ก็เสียใจครับพี่เสียใจแล้วก็คือจริงๆพี่ว่าเหตุการณ์อย่างนี้ก็อย่างที่พี่บอกนะครับคงไม่ไม่ไม่แบบคงไม่อยากให้เกิดขึ้นกับใครก็ตามแล้วก็ พี่เองพี่ก็รู้สึกว่า ก็เนี่ยแหละครับคงเป็น สิ่งที่พี่ต้องระมัดระวังมากขึ้นแล้วก็ในการรับงานครั้งหน้าหน้านะครับแล้วก็จริงๆแบบ ไม่ไม่ไม่เคยคิดว่าอยากจะให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
คือเหมือนตอนตอนนั้นพีก็เช็คดีเรียบรายละเอียดอะไรเรียบร้อยถูกต้องทุกอย่างแล้วแต่พีก็ไม่ได้คาดการณ์ว่าเออมันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเหมือนกัน
ครับ ใช่คือณตอนนั้นก็ยังไม่ได้คาดการณ์ว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเพราะว่าจริงๆตัวพี่เองพี่ไม่สามารถเข้าไปดูกิจกรรมทางบริษัทของเขาได้หรือกลยุทธ์การขายอะไรต่างๆของบริษัทเขาได้เลยจริงๆพี่ ก็อย่างที่บอกครับมีหน้าที่ present แค่ตัว product จริงๆ
แต่ก็
ตามสัญญาเลยครับ
แต่ก็ถือว่าเราเป็นคน take action เร็วเหมือนกันไม่ทำเองโดยที่ไม่โดนกดดันมาเลยใช่ไหมไม่ได้โดนกดดันจากอะไรเลยเราออกมาเองได้เลยแสดงความ
ใช่ ยังไม่
ก็ไม่จริงๆก็ไม่มีใครกดดันตัวเอง
บริสุทธิ์ใจ
เออยังไม่มีใครกดดันพีสังคมก็ยังไม่กดดันพีอะไรเงี้ย
ก็ยังไม่มีใครกดดันพี่แต่พี่กดดันตัวเองพี่รู้สึกว่าอยากอยากอยากจะ คือถ้าช่วยเหลือสังคมได้ส่วนเล็กๆพี่ก็อยากจะทำ
อ่า
อืมอย่างคนอาจจะมองว่าเขาใช้ความที่เราเป็นดาราเป็นคนที่มีชื่อเสียง มาหลอก คนอื่นเพื่อ เพื่อแบบมาร่วมทุนกับเขาเรารู้สึก
คือ จริงๆพี่ว่า พี่ก็ไม่อยากให้คนมองภาพศิลปินดาราเป็นอย่างนั้นนะครับหมายความว่าจริงๆแล้วมาตั้งใจเพื่อมาหลอกตั้งใจเพื่อมาดึงดูดเพื่อไปซื้อสินค้าอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าดิฉันเป็นศิลปินตัวสำหรับตัวพี่เองนะครับที่ตั้งใจทำงานทุกงานอย่างที่พี่บอกแล้วก็พี่ทำงานด้วยความรักจริงๆกับหน้าที่ที่พี่ทำพอมีคนได้ผลกระทบจากได้รับผลกระทบจากสิ่งนี้พี่ก็ พี่รู้สึกเสียใจจริงๆครับแบบไม่ไม่รู้จะพูดยังไงเลยคือมันมันเป็นเหตุการณ์ที่พี่ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นแล้วก็พี่ไม่ได้อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับแฟนๆพี่ด้วย
ได้ติดต่อกลับไปหาบริษัทนี้บ้างไหม
ไม่มีเลยครับ
หลังจากหมดสัญญาแล้วพีก็ไม่ได้มี connection อะไรกับเขาต่อเนื่องสมมติ
ไม่มีเลยครับคือไม่ได้ต่อสัญญาด้วยแล้วก็ไม่ไม่ได้มีติดต่ออะไรเลยครับ
ขออนุญาตถามทำไมตอนนั้นถึงตัดสินใจไม่ตอบ
เขาไม่ติดต่อลงมา
โอเคนะใครมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
วันนี้พอน้องได้แถลง
เออพี่พี่มีความ
วันนี้น้องได้พอแถลงข่าวเสร็จแล้วน้อง รู้สึกยังไงบ้าง
สบายใจ
ก็สบายใจนะครับ มันเหมือนเป็นเรื่องที่เราไม่ได้มีโอกาสอธิบายมากกว่าแล้วก็จริงๆอยาก อยากออกมาพูดตรงนี้ประเด็นหลักจริงๆคือคืออยากจะมาช่วยเหลือหมายความว่าช่วยเหลือการให้ข้อมูลต่างๆด้วยครับผมอยากจะเป็นส่วนเล็กๆที่บอกเลยว่าในการ ช่วยเหลือ เอ่อ ไม่รู้ความสามพูดยังไง <laughs> ก็เป็นช่วยเหลือ
ถ้าเกิดว่าทางเจ้าหน้าที่ต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติมพีก็ยินดีให้ความร่วมมือ
คน ใช่โอเคเจ้าหน้าที่ ใช่ครับคือถ้าทางเจ้าหน้าที่เอ่อต้องการข้อมูลอะไรพี่ก็ให้พี่ยินดีให้ความร่วมมือทั้งหมดครับ
ตอนนี้ที่อังกฤษประมาณช่วงบ่ายเนี่ย
วิดีโอคอล
ตอนนี้อังกฤษช่วงบ่าย
นี่คือแฟนคลับนี่คือแฟนคลับ
การข่าว
เนี่ยเราอยากจะบอกอะไรกับบิวกิ้นไหมที่เรา
จะไม่ต้องห่วงตรงนี้ตั้งใจเรียนไป
อ่า ถ้ารัดนะมากกว่านี้เดี๋ยวจะถามมันเกิดบิวกิ้นเลยนะ
ไม่ได้วันเกิด
ยังไงคะบ้างคะวันเกิดที่ผ่านมา
วันเกิดที่ผ่านมา
ฝรั่งเศ
ยังไม่ถามวันเกิด
สอังกฤษยังไงคะ
ครับ
พอไหมพอไหม
อันนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
พอประมาณนี้แหละพอ
โอเค
โอเคพอ โอเคพี่ขอบคุณมากลูกได้แล้วลูกโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ที่ส่วนไหนนะคะ
พี่พี่พี่กล้องเหลืองตรงนี้นะตรงนี้นะพี่ พี่กล้องนี้นะคะพี่พี่ค่ะ พี่กล้องเหลืองตรงนี้หน่อยนะตรงกลางนะพี่พี่นะสองสาม พี่ทางขวาหนึ่งสองสาม
พี่ทางนี้หน่อยลูกเออไล่ไปเรื่อยๆก็ได้
ได้ครับจะดูไล่